ดราม่าไม่พัก อิงฟ้าวราหะ เจออากาเซ่ถล่มยับ ปมร่วมงานแจ็คสัน กลายเป็นดราม่าเบาๆ เมื่อรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง อิงฟ้าวราหะ ได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ด้วยความดีใจ ที่จะได้ร่วมงานกับศิลปินดังระดับโลก อย่างแจ็คสันหวัง โดยระบุข้อความว่า จะได้ร่วมงานกับแจ็คสันหวัง ง้อหมดแล้วแต้มบุญสะสมมา ซึ่งทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับของสาวอิงฟ้า ต่างพากันดีใจฮือฮายกใหญ่ แต่ขณะที่เหล่าอากาเซ่บางกลุ่มกลับออกมาคอมเมนต์วิจารณ์ทำนองว่า ทำไมต้องโพสต์ก่อน รอร่วมงานก่อนไหม โดยปกติเขาจะไม่ออกมาสปอยก่อนนะ ซึ่งทางด้านแฟนคลับของสาวอิงฟ้าก็เข้ามาปกป้องตอบกับคอมเมนต์ที่วิจารณ์ ส่วนเรื่องรายละเอียดงานจะยังไง ก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ